ผักกระเดาพี่น้อง อืม อืม ครับก้อยกุ้งครับ กุ้งเต้น อย่าใส่หลายเด้อบักพริกอะ ครับ อืม น้ำปลา หอมผักชีครับ เติมน้ำบ่
ได้เทสตรงนี้ประธาน
เติมน้ำครับ
ฮะ
ใช่
ได้ ไปจัดตอนไหนตอนบ่าย
มันบ่กินข้าวกันบ่
ถูกไหม
อ่า ครับบีบน้ำลงไปครับ อืม
แล้วก็บอกไม่กินหมู
บ่มีคนไปแล้วก็กลับมาเด้อ
กุ้งสดๆเนี่ย
กินหมูกระทะอย่ามาซะ แล้วก็ข้าวหมูนี่ สินคืออยากได้หมู
นี่ครับ
ที่มัน
แกงต้องตัดไป
ชิมมึง
ของเขาเตะ ตำไม่แรงสิ
บ่รู้ว่ะ ชิมมึงอะ
ส่วนเลยสิ
เข้ากันครับ
แบบ
อืมกลิ่นหอมเลยพี่น้องเลย
อหย่างก๋วยเตี๋ยวเตี๋ยวอีน้องป่า
นี่ครับ มาชิมเบิ่ง
สี่เขาเอาที่เอาใจให้
พอยังเนี่ยไข่
เบิ่งว่ามันสุกไป
อืมหวาน จี๊ด
จังเดี๋ยวสุกไม่สุกมองเห็นแต่เปลือกมันเนาะ
ที่เหลือ นี่ถอดใส่ไข่ครับ
กำลังโครงการไปไกลแล้ว
อืม
กำลังโครงการนั้นไปบอกไกลเลยเนี่ย
ผงชูรสครับ
ไปสิไปโรงเรียนน้ำนี่ไปถามครูนี่นะ โอ้ยเขาก็เห็นเขาไปหรอกว่าซั่นว่า เจ้าสิไปหยังมันว่า
ปล่อยมันครับ
ไปหาครูตัวนอกสนุกมันเรียนแบบใดอยู่
สวัสดีมันนะ
ใส่รสดี
นี่ดิ
อ๋อ
หนูบอกยัง
ใส่รสดีครับ พอพอพอ แซ่บน้ำรสดีอะ ครับ
ปลาเด็ก
เดี๋ยวกุ้งใส่ลงไปพี่น้อง อืม
ยังก็พริกมันหน่อยเดียว
แต่คิดน้อยเดียวบ่แม่นกินน้ำบ่ได้
โอ้ เผ็ดแท้เด้อพี่กะ <laughs> ย้อมหมด
มันออกหูอ่ะเมื่อคืนอ่ะ
ใส่อีกุ้งอ่ะใส่กุ้งลงไปอีกนะ กุ้งหลาย เออ
ใส่เอา
นี่ครับนี่ก็ทอดกุ้งใส่ไข่พี่น้อง เอามาเบิ่งตอนทอดครับ
อืมเอาของน้ำใส่
นี่เมนูต่อไปครับทอดไข่ใส่กุ้งครับ เอากุ้งใส่ไข่ครับเท ครับ ครับ อืม คือกุ้งเนี่ยกุ้งหลายๆครับกุ้งเนี่ยไปหาเองครับพี่น้องเด้อ
โอ้อีกกระทะวะ
บ่ฮู้ว่าสิเป็นแผ่นหรือเปล่า มันจะได้เป็นขัวไข่
อีกกระทะวะ
ครับ ครับ เมนูต่อไปขัวไข่ครับมาเบิ่งครับ ขัวพี่น้องตีกระทะแล้วจะกี่ขัวไข่ไงกี่ทอดไข่เหรอครับพี่น้องมุน อืมอืม เสร็จครับ อันนี้ผัดพริกหมูครับนี่ครับ นี่ กินแก้วครับ อืม
เอาซะ
เสร็จครับ พร้อมเสิร์ฟ ครับ นี่น้ำพริกหมูครับ เรียบร้อยหนึ่งเมนูครับ นี่กุ้งที่เหลือครับ ขัวครับนี่ขัว ขัวกุ้งครับ ใส่อย่างใส่รสดี ใส่รสดีพี่น้อง ใส่รสดีลงไป พอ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  หัวมันแข็งครับ ขัวเลยนะครับ เมนูที่สองครับพี่น้องขัวกุ้งครับ เสร็จครับหนึ่งเมนู ผ่านไป
ไปเอาโต้นโต้มันไปนอนอยู่น้ำ
ครับพี่น้อง
ที่เขาน่ะ
ไปผูน้อย
ดูหน่อย
โอ้ยเฮ็ดบักโกกมันตีกันจะตายอยู่เลยพ่อ
ครับ
อันนั้นก็ตีกันคือกัน
จางบ่เฮ็ดหมู
อืม
พ่อข้าวเหรอ
เขาหลาย
เราก็กับเรา เดี๋ยวเราดีหรือ
เอาอย่างว่าบ่ได้กระเป๋าไปด้วย
เออคือกันกันเนาะ
ทำไงหรอ
กินไรก็บ่อยาก
เดี๋ยวจะเอารายการดู
เอาน้องป่าคือว่าไม่กินข้าว
บากระเดาอย่าง
ถ้าเรามันมีอันไปขึ้นเอาอยู่อยู่บ้าน
อืม
นี่มันเป็นแบบนี้โอ่งเข้าแบบนี้
นี้เพราะอย่างบ่ไปเลย
บ่มี
บ่รู้บ่มีดอกมั้ง
มีทอดไข่ใส่กุ้ง
ไปพ่อฮะไปเอา ไปพ่อจังก็ได้
อยากได้ถูกต้องราคาถูก
เพื่อนบ่แม่นที่ฉันไปนี่ก็ไป ตั้งเดียวเรา
นะ
มีขนาดนี้
โอ้
ทางไปกับปีฟาร์ม
โอ้เขาหลายแฮงพี่น้องเนี่ย
ตรงโค้งหนองวัด
อะไรเองกินนี่ยังสิ
อืม
ตรงโค้งที่เขาเขียนกับปีฟาร์มอ่ะ ที่มันมีทางแยกเข้าไปนะ
ครับพี่น้องแค่นี้ครับขออนุญาตกินเขากันครับ แล้วคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ
ใส่กิน
สวัสดีครับ
ถ้าเป็นแบบ